สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราก็ตื่นแต่เช้ามาแล้วตื่นตั้งแต่ตีสี่นะคะ วันนี้เราอาบน้ำเพื่อจะมาไหว้พระเทพสุวรรณที่สมุทรสงครามค่ะ เราก็ออกมาแต่เช้าพอมาถึงวัดแล้วคนเยอะมาก นี่เป็นเวลาแค่ตีห้าครึ่งนะคะ คนมาเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นชลบุรี ภูเก็ต ราชบุรี กรุงเทพ โอ้โห เยอะจริงๆค่ะ คนในพื้นที่ว่าช่วงนี้เป็นแค่ช่วงที่เราไปเนี่ย คนน้อย น้อยมากนะคะ แต่เราไปเยอะ คนในพื้นที่บอกว่าตอนนี้ที่เราไปอ่ะ ถือว่าคนน้อยมาก เพราะว่าปกติอ่ะจะไม่มีที่จอดรถเลย คนจะแน่นมาก ยิ่งช่วงสายๆหรือว่าฟ้าสว่างจ้าเลยนะคะ ตอนนี้เราไปก็ห้าโมงครึ่ง ตีห้าครึ่ง ถึงคนก็ยังเยอะอยู่นะคะ วัดนี้คนไปไหว้ท่านได้ตลอดเวลาเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเช้าเที่ยงเย็นกลางคืนเที่ยงคืนหรือว่าตีห้าหัวรุ่งนะคะ คนจะแน่นตลอดเวลาเลยค่ะ ตอนเราเข้ามานะคะ รถติดเป็นแถวแต่ยูเทิร์นหน้าวัดอะค่ะ จนถึงเลี้ยวเข้าวัดรถก็ยังแน่น
อุ้ย คนเยอะมากเลย
แน่นมากค่ะ พอเข้ามาในวัดคนก็ยังเยอะนะคะคนมาเรื่อยๆค่ะ
เหลือปกตินี่คนเยอะกว่านี้อีกเหรอ ถ้าเป็นเวลาปกติอัน
คนเยอะมากจริงๆ เราเลือกไปเวลานี้เพราะว่าเราจะไม่
อุ้ยคนเยอะจัง
เสี่ยงพบเจอผู้คนเยอะแยะนะคะ เพราะว่าตอนนี้มีโรคไวรัสโควิดนะคะ สายพันธุ์ใหม่มา พอเราเข้าไปแล้วคนเยอะมาก
นี่นะครับอยู่วัดจุฬา
เราก็หลีกเลี่ยงคนนะคะไม่ให้อยู่ใกล้ชิดกับคนอื่นนะคะ
เราจะมาไหว้ท้าวเวสนะครับ
นอกจากคนในครอบครัวที่เราไปด้วยกันนะคะ
รางวัลที่หนึ่งต้องออกแล้วปะ
ตอนนี้เรากำลัง
ใช่ใช่ใช่
กำลังจะเดินเข้าไปไหว้ท่านนะคะ ข้างในมีจุดไหว้ท่านอยู่ประมาณสามที่ค่ะ
นี่
นี่เราก็จะเดินไปจุดแรกกันนะคะ ตอนไหว้อาจจะไม่ได้ถ่ายให้ดูนะคะ
ปู่เท้าอยู่ไหนก็ไม่รู้ครับ
เพราะว่า ไม่มีใครถือกล้องถ่ายได้เพราะว่าทุกคนเข้าไปไหว้หมดเลยค่ะ
เคยมาตั้งแต่ยังไม่ดังครับ ตอนนี้
ท่านศักดิ์สิทธิ์มากค่ะ
เซฟชัดนี้
ท่านเทพสุวรรณ ขอพร ขอโชค
นี
ขอ่ลาภ
ไม่ให้ดู
ขอได้ทุกอย่างค่ะ
ฮะ
คนก็นับถือท่านเยอะนะคะ ช่วงนี้ คนก็เลยไปกันเยอะมาก
อะไรนะ
นี้ก็กำลังเดินเข้าไปนะคะ เห็นทางที่เดินเข้าไปนะคะ ทางที่จะไปไหว้ท่านคนเยอะมาก เยอะจนตกใจเลยค่ะ นี่นะคะก็เป็นบรรยากาศในวัดนะคะ เพราะว่าคนเยอะมากจริงๆ มีคนเข้ามีคนออกตลอดเวลาเลยค่ะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งศาลานะคะ ที่ไหว้ท่าน นี่เรากำลังจะเดินเข้าไปไหว้ท่าน จุดที่สามค่ะ จุดข้างหลัง นี่เราก็เดินเข้าไปนะคะ จุดแลกเงินค่ะ เปลี่ยนเป็นดอกไม้กับธูปนะคะ ดอกไม้ดอกกุหลาบเก้าดอกค่ะ ธูปเก้า เก้าก้านค่ะ นี่นะคะพระเทพสุวรรณ นี่คือบรรยากาศนะคะ คนเยอะมากจริงๆ ส่วนของตรงนี้นะคะ ก็จะมีจุดเทียนวันเกิดด้วยค่ะ นี่ก็จะเป็นลอตเตอรี่นะคะ ขายเต็มข้างทางตลอดทางเดินออกไปจากวัดเลยค่ะ นี่เราก็เดินทางกลับกันแล้วนะคะ คนก็มาเรื่อยๆค่ะ คลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปาวาหลานสาวยายด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ